สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆสู่ช่อง Tarot Therapy by Tey นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาอยู่กับเพื่อนๆชาวธาตุดินนะคะ หรือผู้ที่เกิดใน ราศีมังกรพฤษภหรือว่ากันนะคะ เราจะมาดูดวงให้กับครึ่งเดือนแรกนะคะ วันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่เรื่องของ การเงินการงานก่อนเลยนะคะสำหรับชาว ธาตุดินเนาะ ชาวธาตุดินค่ะ ขอไพ่เจ็ดใบนะ ในช่วงของเดือนมีนาคม วันที่หนึ่งถึงสิบห้า การเงินการงานของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างคะ ขอเจ็ดใบค่ะ ได้ โอเค ไม่เป็นไร เดินผ่านกล้องก็ได้
ไม่ได้อัดไหมอ่ะ
อัดอยู่
อ้าวแล้วทีนี้ทำไมอ่ะ
ใบแรกนะคะ Ten of Pentacles ค่ะ ใบที่สอง Knight of Pentacles นะคะ ใบที่สาม uh, Five of Cups ค่ะ Knight of Cups นะคะ Seven of Swords นะคะ Five of Pentacles แล้วก็ปิดท้ายด้วย Two of Swords นะคะ ในเรื่องของการเงินการงานนะคะธาตุดินนะ ในช่วงวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เอ่อ จริงๆก็ยังมีเรื่องของเงินที่เข้ามาอยู่ แล้วตัวคุณเองก็มีความสุขกับครอบครัวการเงินค่อนข้างดี แล้วก็มีความมั่นคงค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะคะ เป็น Ten of Pentacles เลยนะ เงินเนี่ยถึงแม้ว่าบาง บางของบางโปรเจกต์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันอาจจะ เอ่อ เข้ามาช้านิดนึงนะคะ เพราะว่าจริงๆอ่ะมันมีท่าทีที่กำลังจะเข้ามาหาคุณนั่นแหละ เพียงแต่ว่ามันติดอะไรอยู่สักอย่างหนึ่งนะคะ มันยังเป็น เอ่อ Knight of Pentacles อยู่นะคะ ยัง เอ่อ ม้ามันยังไม่ได้เดินนั่นเองนะคะ แต่ถามว่ามัน มันมีทีท่าจะเข้ามาไหม รอแป๊บหนึ่งค่ะ เดี๋ยวน่าจะมาแล้วนะคะ เอ่อ ก็ ให้ระวังนะคะ ให้เราความรู้สึกที่มันยึดติดกับอดีต หรือว่าการงานอะไรต่างๆที่มันเคยผิดพลาดไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอ่อ ให้รู้จักหันมาโฟกัสปัจจุบันที่มันมีอยู่นะคะ มันจะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นนะคะ เอ่อ จริงๆแล้วช่วงเนี้ยนะคะ ให้ระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าคุณจะมีความชิลกับชีวิตค่อนข้างเยอะนะคะ ด้วยความที่มันมี เอ่อ Ten of Pentacles อยู่นะคะ มีเงินในกระเป๋า มันก็อาจจะมีความที่แบบว่าใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยนิดนึง ใช้ตะ ใช้จ่ายแบบตามอารมณ์นะคะ ระวังตรงนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ เอ่อ เรื่องของอุปสรรคปัญหานะคะ ศัตรูคนภายนอกเนี่ยเขา เขากำลัง เอ่อ เหมือนทำอะไรที่แบบลับหลังคุณอยู่ยุง มันเขากำลังทำอะไรที่แบบว่าที่คุณยังไม่ทันตั้งตัวไม่รู้เนื้อรู้ตัวอยู่นะคะ ให้ระวังนิดนึงนะคะ จะโดนแทงข้างหลังอะไรแบบนี้นะคะ หรือมันอาจจะเป็นแค่ภาวะในการที่แบบว่าปากไม่ตรงกับใจพูดอีกอย่างทำอีกอย่างนึงอะไรแบบนี้นะคะ ระวังนิดนึงในเรื่องของลูกน้องบริวารศัตรูอะไรแบบนี้นะคะ ในเรื่องของเงินนะคะ ยังมีภาวะภาวะของการที่จะต้องหมุนเงินอยู่นะคะ หรืออาจจะมีการที่ใครมาขอยืมเงินอันเนี้ยไม่แนะนำให้ยืมเลยนะคะ เพราะว่ามีมีมีความชักดาบนะ น่าจะมีแนวโน้มในการที่จะไม่ได้คืนอะไรแบบนี้ หรืออาจจะแบบคืนแล้วดีเลย์อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ให้ระวังเรื่องตรงนี้นิดนึงนะคะอ๋อนะ อย่าเพิ่งให้ใครยืมนะคะ ในช่วงของวันที่หนึ่งถึงสิบห้ามีนาคม อย่าเพิ่งนะธาตุดินนะ เพราะว่าตัวคุณเองอ่ะอาจจะมีภาวะของการเป็นสองดาบได้ คือหาทางออกไม่เจออะไรแบบนี้ ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงในเรื่องของเงินของทองเนาะ เออ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งนะจ๊ะ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งใจดีไปให้ใครยืมนะคะ อืม ใจเย็นๆนะ เงินของเราก็เก็บไว้ในกระเป๋าตัวเองไปก่อนนะคะ อ่า โดยรวมเนาะ เรื่องของเงินก็ยังมีเข้ามาอยู่แหละจริงๆแล้วนะคะ ให้ระวังแค่เรื่องของการให้คนยืมอะไรประมาณแค่นี้นะคะ แล้วก็เรื่องของ อ่า ศัตรู หรือว่า เอ่อ ใครก็ตามบริวารลูกน้องเนี่ยที่อาจจะทำอะไรโดยที่คุณน่ะไม่รู้เนื้อรู้ตัวอะไรแบบนี้ แค่นั้นนะคะ เราก็โฟกัสปัจจุบันให้มากที่สุดนะคะ ไม่ว่ามันจะเคยผิดพลาดอะไรมาอะไรแบบนี้เนาะ ก็ปล่อยวางมันซะนะคะ แล้วคุณจะมีความสุขกับในเรื่องของการเงินการงานได้มากขึ้นนะคะ โอเค ธาตุดิน ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไปต่อกันที่เรื่องของความรักของคนโสดชาวธาตุดินนะคะ คนโสดชาวธาตุดินความรักในช่วงของวันที่หนึ่งถึงสิบห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะ จะเป็นยังไงบ้างขอสิบใบนะคะ มา คนโสดธาตุดิน โอ้โห <laughs> ใบแรก The High Priestess นะคะ ใบที่สอง Nine of Cups ค่ะ โอ้โห ใบ ใบที่สาม Three of Swords นะคะ ใบที่สี่ Ten of Cups ค่ะ ใบที่ห้า Strength นะคะ ใบที่หก Four of Wands ค่ะ ใบที่เจ็ด Seven of Pentacles นะคะ แปด Six of Swords ค่ะ Eight of Swords นะคะ ปิดท้ายด้วย Ace of Swords นะคะ ความรักของคนโสดชาวธาตุดินที่ผ่านมาค่ะ อ่า จริงๆแล้วคุณเป็นผู้หญิงที่เก่งแล้วก็ฉลาดนะคะ หรือถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็จะแบบ เป็นผู้ชายที่รู้แหละว่าคุณจะต้องยอมใครประมาณนั้นนะคะ อ่า จริงๆแล้วคุณก็เคยเป็นเสือสิงห์กระทิงแรดมาก่อน แต่ว่าพอมาเจอคนคนนี้คุณก็ยอมประมาณนั้น ถ้าคุณเป็นผู้ผู้หญิงเนาะ ก็พอเจอความรักครั้งนี้คุณก็ แทบที่จะยอมโง่ไปเลย <laughs> ประมาณนั้น เออ อ่า แต่ว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันมันยังดูไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ เพราะว่ามันเหมือนเราได้สานสัมพันธ์ทำความรู้จักหรือลงทุนลงแรงกับความสัมพันธ์นี้มาค่อนข้างเยอะแล้ว แต่ว่ามันเหมือนยังไม่ได้มีอะไรที่มันงอกเงยขึ้นมาในเรื่องของความสัมพันธ์สักเท่าไหร่ คุณก็เลยประเมินดูว่ามันมันจะรอดไหมประมาณนี้นะคะ สิ่งที่ผ่านมาเนาะ ปัจจุบัน ปัจจุบัน คุณไปเจอกับใครที่มีครอบครัวอยู่แล้วหรือเปล่า มีคนของเขาอยู่แล้วหรือเปล่า หรือเป็นภาวะที่ ตัวเขา อยากได้ความชัดเจนแต่คุณยังให้ไม่ได้ หรือเขายังไม่อยากชัดเจนแต่คุณอยากได้ความชัดเจนมันจะเป็นอะไรที่แบบประมาณนี้ อารมณ์คุณมันก็เลยเหมือน ฉันเป็นใคร ฉันเป็น ฉันเป็นใครในความสัมพันธ์นี้อะไรอย่างเงี้ย เหมือนถามตัวเองอยู่แล้วมันก็ยังแบบ มันยังมีแต่ความคลุมเครือตอนนี้นะคะ มีความกินไม่ได้นอนไม่หลับอยู่นะ เออ ภาวะแบบอารมณ์ขึ้นลงมาก แล้วก็ ซ่อนเก็บความเอ่ออารมณ์ความรู้สึกไว้ข้างใน เหมือนแสดงออกมาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ภายนอกคือสวยมาก แต่ข้างในคือแบบรวนแบบนี้นะคะ อืม คุณได้แต่ปล่อยให้เวลาเนี่ยมันผ่านไป แก้ปัญหาอารมณ์ความรู้สึกตรงนี้ด้วยการที่นิ่ง นิ่งไปก่อน ปล่อยไปก่อนอะไรแบบนี้นะคะ เออ ทำอะไรไม่ได้เลยประมาณนี้นะคะ อืม ดูแย่เหมือนกันเนอะ <laughs> ส่วนอนาคตนะคะ สำหรับชาวธาตุดินนะ ช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เอ่อ มีคนคนหนึ่งอยากได้ความชัดเจน แต่อีกคนคนหนึ่งให้ไม่ได้ ตัวเขาเองอาจจะ มีคนของเขาอยู่แล้วจริงๆ หรือว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะมี มีอะไรที่ เอ่อ เป็นคำพูดของคนอื่น สังคมคนรอบข้างเพื่อนฝูงอะไรที่ที่เข้ามาทิ่มแทงทำให้ความรู้สึกของคุณน่ะมันแย่อะไรแบบนี้ค่ะ คือเอาเป็นว่าถ้าจะถามหาความชัดเจนในช่วงของสองสัปดาห์แรกของเดือนมีนาคมเนี่ย ยังไม่น่ามีนะคะ ยังไม่น่าจะมีให้ ยังมีความคลุมเครืออยู่ แล้วก็ยังหาทางแก้ไม่ได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าอาจจะเป็นเรื่องของมือที่สามหรือว่าการที่คุณแบบทะเลาะตีรันฟันแทงกันเองอะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะยังไม่มีตรงนั้นนะคะ อืม นะ แต่ถึงอย่างไรอ่ะ มันดูแล้วเหมือน คุณเองพยายามที่จะรักษาความมั่นคงตรงนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบฉากหน้า อาจจะแบบเออ เหมือนแฮปปี้ดี เหมือนแบบโอเคฉันอยู่ได้ แต่ว่าจริงๆแล้วข้างในคือรวนเหมือนกันอะไรอย่างนี้นะคะ ปิดท้ายด้วย Ace of Swords นะคะ โอ้ มันจะมีเรื่องของปัญหาอุปสรรคเข้ามาจริงๆนะคะ แต่ดูแล้วนะคะ คุณน่าจะเอาอยู่เหมือนกันนะ คุณก็สู้อยู่ประมาณนี้นะคะ อืม แต่สถานการณ์ความสัมพันธ์เนี้ยนะ ถ้าอยากจะเปลี่ยนจากคนโสดไปเป็นคนมีคู่เนี่ย ช่วงนี้ก็อาจจะไม่ใช่เวลาอะไรประมาณนี้นะคะ เออ ก็เป็นกำลังใจให้ละกันเนาะ ยังไงก็ to be continue สำหรับ สอง สัปดาห์หลังในเดือนมีนาคมละกันเนาะ หรือถ้าอยากจะดูภาพรวมของราศีของแต่ละคนนะคะ เตยก็ทำคลิปไว้ให้แล้วนะคะ สำหรับช่วงเดือนมีนาคมเนาะ ก็ไปดูกันได้ใน ใน ในคลิปของแต่ละราศีได้เลยนะคะ โอเค แต่ถ้าใจร้อนแบบรอไม่ได้จริงๆนะคะ แอดไลน์เข้ามาคุยเปิดไพ่กันส่วนตัวได้นะคะ ก็ตาม description ที่แปะไว้ให้ด้านล่างนะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้กับคนโสดชาวธาตุดินนะคะ มาต่อกันที่ความรักของคนมีคู่ หรือคนที่กำลังสานสัมพันธ์กันอยู่เนาะ ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน ว่า เป็นอย่างไรกันบ้าง ชาวธาตุดินที่ผ่านมาเดือนที่ผ่านมาก็สรวนอยู่เหมือนกันเนาะ เออ จำได้ จำได้เพราะอะไร เพราะว่าเป็นราศีตัวเองอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวมาดูกัน ขอสิบใบนะคะ ให้กับ ชาวธาตุดินช่วงเดือน อ่า สองสัปดาห์แรก หนึ่งถึงสิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นับก่อนเดี๋ยวแบบเกิน โอเค <laughs> ขำขำ ธาตุตัวเองอะลุ้นด้วย ใบแรก Two of Swords นะคะ ใบที่สอง Five of Wands Five of Cups ค่ะ Knight of Pentacles ค่ะ Page of Pentacles นะคะ King of Pentacles ค่ะ Queen of Wands ค่ะ Nine of Cups Page of Cups ค่ะ ปิดท้ายด้วย Page of Wands โอเค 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 ทำใจแป๊บ สิ่งที่ผ่านมา คุณ คุณไปดีลกับเพศหญิงอะไร สักคนหนึ่งที่เขามีความแบบเก่งในเรื่องของหน้าที่การงานค่อนข้างเยอะ หรือถ้าตัวคุณเองเป็นผู้หญิงนะ คุณก็จะเป็นผู้หญิงที่เก่งในเรื่องของการงาน แล้วก็ ลักษณะมีมี six sense ด้วยประมาณนี้นะคะ เป็นคนที่เก่งมาก แล้วก็ ในเรื่องของความรักเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะใช้เหตุผลมากกว่าในเรื่องของความรู้สึกนะคะ แล้วก็มีการที่ อาจจะรอคอยพูดคุยได้สานสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งนะคะ กำลังดูท่าทีกันอยู่ว่าจะพัฒนาไปถึงไหนได้บ้างอะไรประมาณนี้เนาะ อืม ประมาณนั้นนะคะ หรือตัวคุณเองเนี่ยก็ ไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่ดูแล้วจะไปทุ่มเทกับเรื่องเงินเรื่องงานซะมากกว่า นะคะ ประมาณนั้นนะ อืม ถึงแม้ว่าจะมีภาวะในเรื่องของความรักความรู้สึกเข้ามา แต่คุณก็ไม่ได้ให้ความสัมพันธ์อะไร เอ่อ สำคัญอะไรกับมันสักเท่าไหร่ประมาณนี้นะคะ เพราะเรื่องเงินเรื่องงานดูแล้วน่าจะสำคัญในชีวิต ของคุณมากกว่าประมาณนี้ ปัจจุบันตอนนี้เหมือน มีความวุ่นวายในเรื่องของการงาน ก็เลยเหมือนจะไปโฟกัสในเรื่องนี้ แก้ปัญหาไม่ค่อยได้ ยังมีอะไรที่ลังเลอยู่ในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยแหละ ของชีวิตตัวเองด้วยแหละ อะไรแบบนี้นะคะ ยังมีภาวะของการที่เอ่อยังไม่รู้ว่าจะไปทางไหนต่อประมาณนี้นะคะ ยังมีความเครียดความวุ่นวาย อยู่ในใจ คนรักของคุณนะคะ เขามีความที่จริงๆเขาอยากจะมอบความมั่นคงแล้วก็ความรู้สึกดีๆให้คุณนะคะ เขากำลังดูท่าทีอยู่ว่าเขาจะเข้ามามอบความมั่นคงนี้ให้คุณได้ยังไงได้บ้าง อาจจะยังไม่ได้เห็น action อะไรเขามาก ก็อย่างที่บอกว่า Knight of Pentacles นะคะ เขายังเป็นม้าที่ยังไม่ได้ก้าวเดินออกมาประมาณนี้ เขาเหมือนกำลังส่องและดูท่าทีของความสัมพันธ์นี้อยู่ว่าจะทำยังไง ซึ่งตอนนี้นะคะ เขาก็เลยทำตัวเหมือนว่าโสด เขาก็เลยทำตัวเหมือนว่าเขาไม่ได้มีใครประมาณนี้นะคะ แต่ถามว่าเขายังรักคุณไหมก็มีค่ะ เขายังรักอยู่แล้วก็มั่นคงอยู่ แต่ว่าคือฉากหน้าก็แบบทำเหมือนว่าแบบไม่มีใครอะไรอย่างเงี้ย ซ่อนความรู้สึกตัวเองอยู่ เพราะว่าจริงๆข้างในก็รู้สึกดีประมาณนี้นะคะ แต่ตัวคุณก็แบบ ดูแล้ว ดูแล้วเหมือนมีปัญหาที่ใหญ่กว่าเรื่องความรักให้แก้อย่างนี้นะคะ ในเรื่องของการเงินการงานซะมากกว่าอะไรอย่างนี้เนาะ อืม มันก็เลยเหมือนยังไม่ได้มีเวลาไปแก้ตรงนั้น นะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะแนวโน้มนะคะ ในช่วงของวันที่หนึ่งถึงสิบห้า มีนาคมสำหรับชาวธาตุดินนะ อ่า ราศีมังกรพฤษภกันนะคะ เอ่อ ดูแล้วปัญหานะคะ มันคือการที่ใครสักคนหนึ่งในความสัมพันธ์นี้ยังยึดติดกับปัญหาเดิมๆอยู่ ความรู้สึกเดิมๆ ยัง move on ไม่ได้ อะไรที่เคยเป็นปัญหากันมา หรือว่าตัวเขาเองมีปมอะไรในใจเนี่ย มันยังไม่ได้ถูกแก้ ตัวเขาเองก็เลยเหมือนยังโฟกัสกับความสุขที่มันมีอยู่ในปัจจุบันไม่ค่อยได้ แต่ถามว่าตัวเขาเองอ่ะมีความมั่นคงกับคุณไหม เขามีนะ อ่า อ่า ถ้าคุณเป็นเพศชายนะคะ ตัวคุณเองอ่ะ คุณก็ยังมีความมั่นคงกับเขา หรือถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนี่ยบอกได้เลยว่าตัวเขาเองเขาก็ยังแบบรักยังรอยังมีความมั่นคงให้อยู่นะคะ เพียงแต่ว่าเขาอาจจะไป ไปโฟกัสในเรื่องของเงินมากกว่า เรื่องของงานมากกว่า เขาก็เลยไม่ได้มีท่าทีที่จะ มาหวานอะไรกับคุณ เพราะเขาเป็นแบบลักษณะเป็นของแบบธาตุดินน่ะ เขา เขาหวานไม่ค่อยเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะนิ่งๆ เพราะเขามีลักษณะเป็นผู้ใหญ่ เขาไม่ได้ให้ความสัมพันธ์ ความสำคัญกับความรักความรู้สึกมากกว่าเงินทองประมาณนี้นะคะ เอ่อ ไม่ได้หมายถึงว่าเขาหน้าเงินนะนะ แต่ว่าเขาเป็นผู้ใหญ่อะ มันก็เลยเรื่องเงินเรื่องงานมันน่าจะมาก่อนความรู้สึกอยู่แล้วประมาณนี้นะคะ อืม แต่ดูแล้วยังไงน่าจะได้เข้ามาพูดคุยพบเจอสานสัมพันธ์กันอยู่นะคะ ยังมีการได้พูดคุย แล้วก็ได้สานสัมพันธ์ ได้มอบความรู้สึกดีๆให้กันนะคะ ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไปได้ต่อนะคะ ยังมีการแบบว่า ได้ออกไปนัดเจอกินข้าวดูหนังฟังเพลง ยังมีความรู้สึกดีๆให้กันอยู่ประมาณนี้นะคะ อืม แต่อาจจะยังไม่ได้ถึงขนาดที่จะเป็นแบบว่า แม็กซิมัม สิบถ้วย หรือเป็นความ ความสัมพันธ์ที่มันแบบหวานชื่นอะไรกันขนาดนั้นอย่างที่แบบ มันควรจะเป็นอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันยังมีความยึดติดกับอดีตอะไรอยู่นะคะ อืม แต่ว่า แนวโน้มมันค่อนข้างดีนะ อืม แนว แนว แนวโน้มเนี่ยอาจจะต้อง to be continue กันใน ใน ในช่วงหลังของเดือนมีนาคมนะ อืม ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคนมีโสด เอ่อ คนมีคู่ ชาวธาตุดินนะคะ หรือผู้ที่เกิดในราศีมังกรพฤษภกันนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรคิดไม่ตกนะ แอดไลน์มาคุยกับเตยได้นะคะ เปิดไพ่ส่วนตัวได้นะจ๊ะ แล้วก็ก่อนจะจากกันไปนะคะ กด subscribe กดไลค์คลิปเป็นกำลังใจให้เตยด้วยนะคะ แล้วก็ขอฝากเพจใน Facebook ไว้ด้วยนะคะ เพจชื่อเดียวกับช่องใน YouTube เลย Tarot Therapy by Tey นะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ